สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกแล้วครับ กับต้าเม็คโครสเมิงครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหำหล่อครับ พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมนะครับรถขุดนะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วบาดเนี่ย ช็อตเด็ด backhoe อยู่นั่นเอง พูดต่อไม่ได้พี่น้องสวยแล้วบาดเนี่ย โอ้ ถอยถอยถอย โอ้ โหดินทำไมมันติดแบบนี้เนี่ย เกือบขาดแล้วปะเนี่ยโอ้ย สวยอะ ดินทำไมมันดูแบบนี้เนี่ยพี่น้อง งานเข้าเลยเนี่ย โอ้ โอ้ ลงไปไม่ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยสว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 ย ไปไม่ได้แล้ว โอ้ งานเข้าแล้วเนี่ย เอา สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะก็เจอกับผมอีกแล้วเนาะกับต้าเม็คโครสเมิงครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหำหล่อนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดู SANY SY205C นะครับไม่แกะกล่องนะครับขุดสระลูกที่2นะครับสระโครงการ กับฝีมือการขุดสระลูกที่2ของพี่กิตนะครับ นี่ให้ชมสระก่อนนะครับ ลูก2สวยมากครับพี่น้องนะครับฝีมือจัดจ้านเหมือนเดิมนะครับ ความยาวก็42นะครับกว้าง20นะครับประมาณ20-24 เมตรนะครับ เป็นสระโครงการเนาะลึก3เมตรนะครับ สระลูกที่2ครับน้ำออกสวยเลยนะครับ ขุดน้ำเพื่อการเกษตรครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ขุดสระเสร็จเรียบร้อยครับ กับ SANY เนาะ SY205C นะครับกับหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับ เอา สระลูกนี้ก็เป็นลูกที่2ของพี่กิตนะครับหลังจากที่เข้ามาทำงานนะครับ ก็เป็นงานขุดสระเนาะนะครับลูกที่2แล้วนะครับ จะเห็นความแตกต่างก็คือสระเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนาะนะครับ หลังจากทิ้งช่วงไป10 กว่าปีนะครับ ทิ้งวงการนี้นะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับสำหรับพี่กิตนะครับบ่อลูกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เหลือตกแต่งนะครับ นี่โน่นช็อตเด็ดพี่น้อง ดินค่อนข้างลมติดลมนะครับเนี่ยดูออกเลยนะครับ รอยไมโครติดลมนะครับนี่ สระสวยครับดึง slope สวยไม่มีรอยฟันเลยนะครับ ไปแล้วโอ้ สมบักสมบูรณ์ครับกับตอนนี้เราก็อยู่ในเขตดอนเกี้ยงนะครับ เขตดอนสักเนาะนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในดงปาล์มเหมือนเคยครับเช่นเคยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มซะส่วนมากนะครับเขตตรงนี้เนาะนะครับสวนปาล์มนะครับ อาชีพก็เป็นนาปาล์มนะครับนากุ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่น้อง ผมไปไม่ได้พี่น้องไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ยสวยชิบหายเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอใส่คำหยาบเด้อนะครับ สระสวยครับ นี่สวยมากนะครับพี่กิต ต้องลงข้างล่างครับไปแต่งขอบนะอยู่บนนี้ไม่ได้พี่น้องดินค่อนข้าง อ๋อเละครับเละตุ้มเป๊ะนะครับ ปัญหาคือตัวนี้ ผมจะไปทางไหนพี่น้อง ดินค่อนข้างติด ไม่อยากเปื้อนเลย โอ้ย เปื้อนจนได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย สวยแล้ววันนี้เปื้อนแล้วครับเอา มาชมฝีมือนะครับพี่กิตนะครับสระเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้มาหาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้น่าจะถึง100 ชั่วโมงแล้ว โอ้ โดนไล่แล้วครับพี่น้อง โดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว เอามอไซค์ออกกันครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโคสเมืองนะครับ Excavator นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียน พี่กิตเนาะ นี่ เก็บขอบสระครับ เรียบร้อยแล้วสระลูกที่2อยู่คนเดียวค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะย้ายนะครับพรุ่งนี้นะครับรถ เอา มาชมกันครับอันนี้ พออยู่ใกล้ๆรู้สึกใหญ่ขึ้นมาทันทีพี่น้องนะครับ เก็บขอบสระแล้วเนี่ย น่าจะ100 ชั่วโมงถึงแล้วครับตอนนี้นะครับน่าจะผ่านไปแล้ว100 กว่าชั่วโมงนะครับ เริ่มสักราชแล้ว ก็หลังจากที่ขุดลงบ่อหินนะครับบ่อดินนะครับงานหนักงานหินนะครับฟันก็หายไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้ลงมาสู่งานเบาสักทีนะครับ ก็คันนี้นะครับ ก็เป็นสระลูกที่2ขุดลูกที่2แล้วเนาะนะครับก็รับชมกันครับกับSANY SY205C นะครับหจก.สมศักดิ์ SKT นะพี่น้องเนาะ นะครับขับโดยพี่กิต ยังไว้ลายฝีมือครับกลับมาขุดสระเหมือนเดิมก็เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันแล้ววันนี้นะครับ ก็ใช้คำว่าสวยเลยครับลูกนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เก็บขอบสระเก็บอะไรได้สวยงามมากนะครับโน่ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ตอนนี้ดูพี่กิตเก็บสระก่อนนะครับเก็บขอบสระก่อน ปัญหาคือดินมันค่อนข้างเละนะครับค่อนข้างเหลวนะครับ ยืนบนคันไม่ได้พี่น้องนะครับ เนี่ยสังเกตแท็กครับ เมื่อกี้เกือบจมพี่น้องนะครับแต่ว่าดีเรารถใหม่นะครับ ดูบั้นท้ายเขาเมื่อกี้ติดลม นี่ บั้นท้ายเขาเมื่อกี้นี่ออกมาจากนี่เกือบไม่รอดนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ เกือบไม่รอดนะครับเนี่ยเก็บขอบนู่น ลายนะครับเจอตูดลายแล้ว อยู่คนเดียวค่อนข้างใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวเราจะไม่เห็นสากันเนาะ นะครับ พาให้ดูหมดเลยครับพี่น้อง นี่ สระโครงการครับสวยงามมากครับ ให้ดูด้านในนะให้ดู slope นะครับ สวยนะครับน้ำออกดีนะครับบ่อนี้ สวยงามครับจบไปอีกลูกครับลูกที่2นะครับค่อนข้างตรงเบ๊ะเลยรอบนี้นะครับเอา สังเกตการขุดดึง slope ของพี่กิตนะครับจะสวยงามมากนะครับเนี่ย เอา มาดูแต่งขอบสระกันต่อพี่น้องโอ้ รุ่นนี้ก็เป็นยอดนิยมเนาะของเท่าแก่นะครับสำหรับเท่าแก่เนาะสำหรับพี่นกนะครับเท่าแก่เด้อ กับคันที่3ครับของแกนะครับรุ่นนี้นะครับไม่เอารุ่นอื่น คันนี้ก็เพิ่งแกะกล่องมายังไม่ถึง2สัปดาห์นะครับยังไม่ถึงนะครับ จะเกือบถึง2สัปดาห์แล้วนะครับซุปเปอร์วันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็รู้สึกใช้บริการ SANY นะครับ คันที่3แล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้ SY205C นะครับ คนขับก็ต้องฝีมือนะครับขับคันใหญ่ๆคันใหม่ๆนะครับ นี่ ก็ roller 7ตัวครับ ด้านล่าง7ด้านบน2นะครับ8นะครับเป็น9เนาะ ส่วนใบแท็กก็90เซน80เซนนะครับรถใหญ่นะครับ200ก็อยู่ที่80เซนเนาะนะครับ มุ้งกีของเขาก็อยู่ที่ 0.93 นะครับบ้านๆก็ 0.93 ก็คือ เกือบคิวนะครับเกือบ1คิวเนาะนะครับใช้เป็นคิว ครับถ้าเป็นภาษาทางการก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ M กำลัง3นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ก็ M กำลัง2เด้อนะพี่น้องก็ได้ผมรู้ไปด้วยนะครับ เครื่องของเขาก็ตีตา SANY เนาะนะครับ แต่ว่ารูปแบบก็เครื่องมิตซูนะครับมิตซูบิชินะครับ ก็158แรงม้าครับ นี่ ปั๊มก็ ของ SANY นะครับจะใช้บริการของปั๊ม K3V นะครับ นี่ เกือบทุกรุ่นนะครับใช้บริการของปั๊ม K3V นะครับ ก็เป็นเครื่อง Direct ครับ Direct Injection เนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับรถรุ่นนี้เนาะนะครับ ลำบากครับทำงานปาล์มนะครับ ปาล์มเนี่ยไม่ลำบากแต่ต้นมันเนาะนะครับใบมันก็เป็นหนามนะครับ โดนเนี่ยลายหมดแล้วครับรถยนต์ยังลายนะครับ ถอยตูดแล้ว นี่ มุ่งขี1คิวเขาก็จะเป็น215นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ215เนาะนะครับมุ่งขี1คิว ส่วนเจ้า ซีสูบนะครับ พอมันเร็วนะครับรุ่นใหม่ ACE Super ACE ก็เป็น มุ่งขี 0.93 นะครับ1คิวเขาจะเป็น215เนาะนะครับ215ตัว6สูบนะครับ แต่4สูบก็จะเป็นใน 0.93 นะครับ รถ6สูบครับ6สูบ งานค่อนข้างลำบากเนาะนะครับมีอุปสรรคก็คือต้นปาล์มนะครับในฝั่งนี้นะครับ ต้องระวังตูดระวังท้ายเนาะติด เอา ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเหลือประมาณอีก 10% นะครับเนี่ยแต่งขอบสระด้านนี้ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับไล่เก็บ ก็จะเลิกประมาณ6 โมงพอดีน่าจะเสร็จนะครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมกับต้านะครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนทำหล่อนะครับต้าไม่กดเสมืองเนอะนะครับ อยู่กับอาจารย์กิตครับ ขุดสระลูกที่2 หจก.สมศักดิ์ SKT นะครับเขตสุราษฎร์ธานีนะครับดอนเกี้ยงนะครับจากโครงการ ถอยตูดมาแล้วครับนี่ ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ ลายหมดพี่น้อง ทั้งสายไฮดรอลิกไปโดนก้านปาล์มอะไรโอ้แตกได้นะครับพี่น้องนะครับต้องระวัง นะครับ รถรุ่นนี้ก็ไม่รองรับการเติมน้ำมันไบโอดีเซลนะครับก็เขียนไว้เลยนะครับ ขอสงวนสิทธิ์เลยเนาะนะครับ นี่ค่อนข้างใหญ่ครับอยู่คนเดียวถอยดางมาแล้ว โอ้โหบันท้ายเขา โอ้ โห ค่อนข้างใหญ่ครับเสียงเครื่องก็ เงียบนะครับรถใหม่เนาะนะครับ ก็ใช้ดีจริงครับคันที่3ของเถ้าแก่เด้อพี่น้องรุ่นนี้แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยว่าใช้ดีนะครับ เพราะว่าเถ้าแก่ใช้มา3คันแล้วเนาะ ไม่เปลี่ยนใจนะครับคันนี้ไม่มีปัญหา คันที่2ก็ใช้ต่อไม่มีปัญหาคันที่3ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับ พี่นกเนาะหจก.สมศักดิ์ เอสเคที นะครับ รถทำงานนะพี่น้องนะครับตูดต้องลายเป็นธรรมดาแหละนะครับ เอา ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องเหลือนิดเดียวนะครับ พี่เกตน่าจะแต่งขอบสระไม่ได้นะครับมันดินมันเละนะครับ โอ้โห ตานี่เราลำบากเลย วันนี้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆนะครับค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ต้องระวังครับ ระวังเด้อ ยกบูมก็ไปยกไม่ได้นะพี่น้องนะครับเพราะว่ามันติดนะครับติดนี่ อุปสรรคเยอะครับคันใหญ่ทีนี้ต้นปาล์มล้อมรอบพี่น้องเอ้ย ตาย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  เอา มาดูใกล้ๆครับบุงกี 0.93 นะครับนี่ งานนี้ค่อนข้างกินหินเลยพี่น้อง นึกว่าสบายอีกกินหินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เฮ้ย หรือว่าเราไม่ได้เห็นนานนะพี่น้อง200ทำไมมันใหญ่ใหญ่จังวันนี้ วันก่อนทำไมดูเหมือนมันเล็กแต่มาวันนี้ทำไมมันใหญ่อะวันนี้ เฮ้ยใหญ่จริงครับพี่น้องวันนี้ ทุกทีผมเห็นเหมือนมันเล็กแล้วผมดูบ่อยๆนะครับแต่พอมาดูวันนี้ใหญ่นะครับนี่ ก็อุปสรรคหน่อยนะครับ เอาจัดไปครับพี่กิต โอ้น้ำแตกดีชิบหายเลยบ่อนี่ ก็ใช้บริการได้ครับกับหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับ พื้นที่สุราษฎร์เนาะ คอมเมนต์ได้ครับหรือไปติดตามนะครับ Facebook แกได้เลยเนาะ สมศักดิ์ SKT เนาะนะครับติดต่องานนะครับ อยากเข้าไปทำงานเรื่องการขุดสระฝีมือไม่ต้องพูดถึงพี่น้องทีมงานแต่ละคนฝีมือจัดจ้านหมดครับนน เอา โอเค นะครับวันนี้ก็พามาดู SANY เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ